สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่สิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อที่เก้านะครับอาจจะยาวนิดนึงผมให้หัวข้อมันนี้ว่าลักษณะของคริสตชนเปลือกนอก เราจะสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าครั้นพวกฟาริสีและธรรมจารย์ออกจากเยรูซาเล็มมาทูลถามพระเยซูว่าทำไมพวกสาวกของท่านจึงละเมิดคำสอนที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษด้วยว่าเขามิล้างมือเมื่อรับประทานอาหารพระเยซูตรัสตอบเขาว่าเหตุไฉนพวกท่านจึงละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้าด้วยเห็นแก่คำสอนที่พวกท่านรับมาจากบรรพบุรุษเล่าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ว่าจงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้าและผู้ใดประณามบิดามารดาจะมีโทษถึงตายแต่พวกเจ้ากลับสอนว่าผู้ใดกล่าวแก่บิดามารดาว่าสิ่งใดของข้าพเจ้าซึ่งอาจเป็นประโยชน์แก่ท่านสิ่งนั้นเป็นของถวายแด่พระเจ้าผู้นั้นไม่ต้องให้เกียรติบิดามารดาของตนอย่างนั้นแหละท่านทั้งหลายจึงทำให้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าเป็นหมันเพราะเห็นแก่คำสอนของพวกท่านโอ้คนหน้าซื่อใจคดอิสยาห์ได้พยากรณ์ถึงพวกท่านถูกแล้วว่าประชาชนให้เกียรติเราแต่ปากใจของเขาห่างไกลจากเราเขานมัสการโดยหาประโยชน์ไม่ได้ด้วยเอาบทบัญญัติของมนุษย์มาตู่ว่าเป็นพระดำรัสของพระเจ้าพระคัมภีร์ตรงนี้น่าสนใจนะครับมีสามอย่างครับของลักษณะของคริสเตียนที่เป็นแค่เปลือกนอกอันที่หนึ่งก็คือเน้นสิ่งภายนอกพระคัมภีร์ในข้อหนึ่งข้อสองเขาเน้นอะไรครับเน้นตรวจสอบคนอื่นว่าคนนั้นสอนผิดยังไงเนี่ยครับมันน่าวิพากษ์วิจารณ์กันปัจจุบันนี้หลายคนก็ชอบวิจารณ์คำเทศนาของแต่ละคนคนนั้นเทศดีอย่างนั้นคนนี้เทศดีอย่างนี้นะครับหรือคนนั้นเทศไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนี่เป็นสิ่งที่เราเน้นกันภายนอกและพวกฟาริสีธรรมจารย์ก็ชอบเน้นในแบบนี้แหละครับแต่เขาหารู้ไหมว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นเป็นแค่รับจากบรรพบุรุษมา วันนี้หลายครั้งคำสอนหรือสิ่งที่เราได้รับมานั้นเรารับมาจากแค่บุคคลแต่ไม่อยู่บนพระคัมภีร์วันนี้มีหลายคนตามอาจารย์ครับแต่ไม่รู้ว่าตามไปทำไมนะครับอาจารย์คนนี้เน้นแบบนี้ก็ตามคนนี้ไปแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเน้นนั้นอยู่บนพระคัมภีร์หรือไม่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องอันตรายมากเพราะคำสอนที่มาจากบรรพบุรุษนั้นหลายครั้งนั้นมันก็มาจากเหมือนกับตอนที่เขาไปเป็นทาสในบาบิโลนแล้วก็มีการเขียนหลายๆกฎหลายๆอย่างเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่ามันไม่ใช่บัญญัติของพระเจ้าอันที่สองนอกจากเน้นในสิ่งที่ไม่ควรเน้นอันที่สองก็คือหนีในสิ่งที่ควรจะทำเขาควรทำอะไรครับควรควรจะให้เกียรติบิดามารดานะครับควรจะเลี้ยงดูบิดามารดาแต่เขาหาช่องทางครับนะฮะบอกว่า ไม่ต้องดูแลพ่อแม่ถวายพระเจ้าให้หมดแล้วไม่ต้องดูแลพ่อแม่แล้วพระเยซูบอกท่านทำให้คำสอนเป็นหมันไป ดังนั้นเองเนี่ยนะครับหลายครั้งเราเน้นในสิ่งที่ไม่ควรเน้นอันที่สองเราหนีในสิ่งที่เราควรจะต้องทำนะฮะอะไรที่พระคัมภีร์เน้นอย่าลืมนะครับการรับใช้พระเจ้าต้องเริ่มต้นที่ครอบครัวเราต้องเน้นในสิ่งที่พระเจ้าทรงเน้นนะครับนะฮะการถวายทรัพย์เหมือนกันพระองค์ไม่ได้เน้นเรื่องจำนวนมากจำนวนน้อยแต่พระองค์ทรงเน้นถึงเรื่องของใจ นะครับแต่การมากหรือน้อยนั้นมันอยู่ที่ใจมาเป็นเรื่องหลักก่อนนะครับอย่าไปเน้นในเรื่องที่ไม่ควรจะเน้นนะครับการแต่งตัวในโบสถ์ก็เหมือนกันอย่าไปเน้นอะไรมากนะครับชุดหรูหราอะไรทำนองนี้อย่าไปเน้นมันมากนะครับตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียงก็อย่าไปเน้นมันอันที่สามครับนมัสการแต่ปากสังเกตพระคัมภีร์ตรงนี้พระเยซูคริสต์เจ้าทรงตรัสตั้งแต่ข้อที่เจ็ดถึงข้อที่เก้าว่าพวกเขาหน้าซื่อใจคดเพราะว่าให้เกียรติพระเจ้าแต่ปากนมัสการแต่ปากและน่าสนใจว่าการนมัสนมัสการแต่ปากหมายถึงอะไรครับก็คือเอาบัญญัติของมนุษย์มาตู่ว่าเป็นคำสอนพระเจ้าการนมัสการคือการกระทำตามการกระทำตามไม่ใช่คือการที่เราแค่เชื่อพระเจ้า การนมัสการไม่ใช่คือชีวิตที่มาร้องเพลงอย่างเดียวแต่การนมัสการคือชีวิตที่ทำตาม กับพระองค์เจ้าด้วยวิญญาณและด้วยความจริงนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเราแต่ถ้าเราไม่สนใจพระวจนะของพระเจ้าเราก็ไม่ได้นมัสการพระองค์จะสังเกตนะครับพระคัมภีร์ตรงนี้ลักษณะคริสเตียนเปลือกนอกสามประการหนึ่งเน้นแต่สิ่งเปลือกนอกสองหนีสิ่งที่ควรจะทำสามนมัสการพระเจ้าแต่ปากเท่านั้นขอพระเจ้าเมตตาเรา